ในปี 1933 BMW เริ่มพัฒนารถยนต์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ออกมาเป็น BMW 303 มาพร้อมเครื่องยนต์ 6 สูบแถวเรียง ขนาด 1.5 ลิตร และกระจังหน้าแบบไตคู่ ที่ฉีกกฎการออกแบบในยุคนั้น จนได้กลายมาเป็นเอกลักษณ์อันโดดเด่นของรถยนต์ BMW ทุกรุ่นในปัจจุบัน ในปี 1934 BMW 315 1 เป็นรถโรดสเตอร์ หรือรถสปอร์ตเปิดประทุน 2 ที่นั่งคันแรกจาก BMW ที่ดึงดูดสายตาทุกผู้คน ด้วยสไตล์หรูหราสง่างาม มาพร้อมเครื่องยนต์ 6 สูบ ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำให้ BMW 315 1 สามารถคว้ารางวัลในการแข่งขันหลายรายการ รวมถึงรายการ International Alpine Rally ในปี 1934 ในปี 1936 BMW T26 เป็นรถยนต์ 4 ประตูสุดหรูคันแรกจาก BMW ที่ได้รับการออกแบบอย่างล้ำสมัย เพื่อหมายจะดึงดูดลูกค้า